สามหนุ่มหล่อเลยทีเดียวนะฮะ
คุณเกรซ
นี่
คุณเกรซการเก้านะฮะ
ไม่ใช่เกรซตลอด แหม นี่ก็มุกแต่นะ อ่ะ
เขาบอกจะให้เล่นเกมเล่นเกมอะไรครับเนี่ย อันนี้ผมนะมีคำถามนะฮะง่ายๆนะถามว่าเมื่อเช้าเกรซกินข้าวกับกินข้าวกับอะไร
โอ้โห
เออ ใครตอบได้ไปเลย
ยังจะรู้เนี่ย
อะไรนะ โอเคถูกต้องครับ
เก่งมาก
เขาตอบว่าอะไรนะ
กินกับปากก็กินกับปาก
เออ
อ่ะมีใครมีใคร รู้หรือจำได้บ้างว่าลิฟออยเนี่ยมีอัลบั้มมาแล้วกี่อัลบั้มครับ
โอ้
โอ้โห จำได้ไหม
ยากยากไป
ลิฟออยจำได้ไหม
ยากไปเพราะว่ารู้เนี่ย
ยากไปนะ มีสิบอัลบั้มด้วยนะไม่ง่ายนะโอ้โห
ถูกต้องครับโอ้โห
โอ้
ผมเป็นคนใจง่ายครับ
แค่ตอบแค่ตอบมาให้
เมื่อกี้เขาตอบว่าอะไรไม่รู้
เกเล่นละครเรื่องอะไรครับเกเล่นละครเรื่องอะไร ใครตอบได้ครับเกเล่นละครเรื่องอะไร
นี่มี
เรื่องอะไรครับ
มีรูปมาให้ด้วย
เกรซเล่นเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับ
สามีกำมะลอถูกต้องครับผมเลยครับ
อะไรเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ก็ให้กับใจดีไงปีใหม่นี่เป็นของ
เฮ้ย
ใจดีใจดี
ขวัญ
กล้องมันยังดูอยู่เลย
ใจดี
นี่ทีนี้ก็จะเป็นหมี
เอามีครับ
มีอีกมีอีก
ก็หมีจากสเวนเซ่นนะคะของคุณสเวนเซ่นด้วย
โชว์นะครับโชว์เดี๋ยวห้องน่ะ
โชว์หมีหน่อย
เดี๋ยวคนข้างหลังไม่เห็น
อ่ามีคำถามหน่อยถามว่าลิฟกับออยเนี่ยชอบทานไอศครีมรสอะไรคะรสอะไร
โอ้
โอ้โห
เออ
เอ๊
อันนี้ยากไปยากไปฮะ อันนี้ดีกว่านะครับผมจะถามว่าคุณลิฟต์นะครับชอบทานอาหารทะเลประเภทไหน ข้อหนึ่งครับกุ้งครับข้อสองหอยครับข้อไหนครับ
เขาตอบว่าอะไรนะ
หอยหอย แม่นี่เป็นเพื่อนที่รู้ใจจริงๆนะ
แต่วันนี้ดูแล้วหนุ่มๆเยอะ
เออเยอะนะเยอะเยอะเยอะ
นะ ใช่
หนุ่มๆก็จองหน้าเยอะอ่ะคุณเกสเกสมีอะไรจะจะถามส่วนตัวไหมครับ
เออ
คุณเกไม่มีไมค์
มีมีคำถามส่วนตัวไหมคะของคุณเกรซ
ก็โออากาศอยู่เมื่อกี้เขาออกอากาศอยู่
จริงเหรอจริงครับ ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ
แล้วคุณจะแจกใครล่ะครับก็พูดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
เอาไกลๆบ้างแล้วกันไกลๆไม่ได้แจก
ทางนู้นทางนู้น
โอ้โห
ขออนุญาตโดนนะครับ
ไหนนะแต่ละคนนี่แบบรัก ใช่ค่ะสุดๆเลยนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวให้ให้แต่ละท่านอวยพรนิดนึงก่อนดีกว่าไหมคะท่านที่ยังไม่ได้อวยพรนะคะ
โอยพรให้พ่อ
ค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับก็อย่างแรกเลยก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองคนที่ไม่มีแฟนก็ขอให้มีคู่เร็วๆนะครับ คนที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความรักไว้นานๆแล้วกันอ่า
คุณลิฟนี่มองระยะไกลนะครับแต่ผมมองใกล้ๆแล้วกันขอให้ได้ขอให้โดนนะครับคืนนี้นะครับขอให้มีความสุขมาก
เฮ้ยอะไร
ได้อะไร
ได้เจออะไรที่ดี
ได้เจอความสุข
เออ โดนคนมารักอะไรอย่างเงี้ยบางบางคนไม่เคยมีความรักนะก็ขอให้ขอให้เจอแต่คนรอบข้างมารักเราอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อ๋อ ครับผม ทำงานน้อยๆแต่ได้ตังค์เยอะ
โอ้โห เป็นงานที่ยากมากเลยนะ
อยากอยาก
ได้ค่ะ
ก็ขอให้ได้นะครับผม
อ่ะเป๊ะครับ
ก็ทีนี้นะครับก็
โอ้โหจบแล้วฮะ
โอเคยัง ก็ขอให้เราสามคนนะครับเจอคนน่ารักน่ารักนะครับ
ตัวเอง
ให้อวยพรให้ชาวหาดใหญ่
ก็อวยพรก็ ที่ที่อวยพรไปนะครับขอให้สิ่งเก่าๆในปีนี้ที่มันไม่ดีก็ลืมมันไปแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ ให้เราสามคนเป็นความทรงจำที่ดีๆในเริ่มต้นปีใหม่ครับ
โอ้โหสุดยอดขอบคุณมากค่ะปรบมือดังให้กับสามหนุ่มด้วย
ครับผม
เอาละครับเราฟังคำอวยพรจากสามกลุ่มไปแล้วนะครับในโอกาสนี้ครับเป็นโอกาสที่ทุกท่านจะได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับในโอกาสนี้ครับขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านกฤษดาบุญราชนะครับคุณคมเรืองมูลนะครับท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับดรไตรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครับ
ค่ะท่านเสรีพ